สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ ความเข้าใจผิดนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ชน หรืออาจจะเป็นการมองข้าม นะครับ เพื่อนๆสมาชิกอาจจะมองข้ามไป หรืออาจจะเข้าใจผิด หรือ อาจจะเข้าใจอีกแบบหนึ่ง ก็ได้นะครับ ซึ่งมีอยู่สามหัวข้อหลักๆนะครับ ที่ผมจะมา พูดในวันนี้ นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ติดตามกัน นะครับ อันแรกนะครับ ข้อแรกก็คือว่าเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยหลายท่านเลยนะครับ ยังมีความเชื่อว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องทำวัคซีนให้ไก่ เหตุผล เหตุผลที่เพื่อนๆสมาชิก บอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำวัคซีนให้ไก่ เพราะ ท่านคิดว่า ถึงทำวัคซีนไปไก่ของท่าน ก็จะยัง เป็นยังไงครับ ก็ยังเป็นเป็นหวัดเหมือนเดิมอ่า ต้องได้พึ่งยารักษาเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นจะเสียเวลาทำทำไม นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นความเชื่อที่ ที่ผิดนะครับ เป็นความเชื่อที่ผิด จริงๆแล้วการทำวัคซีนนั้นมีประโยชน์ เยอะแยะมากมายนะครับ นอกจากป้องกันโรคแล้วเนี่ยยังจะทำให้ไก่ของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี สมบูรณ์แข็งแรง นอกจากนี้เนี่ย เวลาไก่ของเราเจ็บป่วย นะครับ ไก่ของเราเจ็บป่วย เวลาเราให้ยาไป ไก่ของเราจะตอบสนองต่อยาได้ดีนะครับ อาจจะรักษาแค่ วันสองวันก็หายนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก ไก่ที่ไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ไก่ที่ไม่ได้รับวัคซีนจะ ตอบสนองต่อยานั้น ช้านะครับ อาจจะใช้เวลาในการรักษานาน นะครับ ซึ่งอาจจะหายหรือไม่หาย ก็เป็นได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมอยากจะขยายความอย่างนี้นะครับว่าการได้รับวัคซีนเนี่ยมันมันมันไม่ได้จะมันไม่ได้บอกบอกว่า ไก่ของเราจะจะไม่เป็นโรคตัวนั้น เพียงแต่ว่า ไก่ของเรานั้นอาจจะเป็นแต่มีอาการน้อย อืมแล้วรักษาหายได้ไว นะครับ เปรียบเสมือนกับคนเราครับ คนเราตอนเราเกิดมาตอนเล็กๆใช่ไหมครับแรกๆเลยเนี่ย เราก็ได้รับวัคซีนเหมือนกัน ซึ่งวัคซีนบางชนิดเนี่ยสามารถ คุ้มกันได้ตลอดชีวิต นะแต่วัคซีนบางตัว อาจจะไม่ได้คุ้มกันจึงตลอดชีวิต นะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถามว่า เพื่อนสมาชิกเนี่ยเป็นหวัดไหม เป็นไข้เป็นไอไหม ไม่มีใครปฏิเสธได้ถูกไหมครับว่าตัวเราไม่เป็นเลย แล้วถามว่าตอนเล็กๆเนี่ยเราได้รับวัคซีนไหม เราได้รับนะครับ แต่เราก็เป็นยังไงครับ พอโตมาเราก็ยังเป็นหวัด แต่ พอเราเป็นแต่เราก็ยัง รักษาหายได้ นะครับ อันนี้ ฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่กำลัง เลี้ยงไก่หรือเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ว่า ให้ท่านคิดใหม่นะครับ คิดใหม่ ในเรื่องของการทำวัคซีนนั้นสำคัญนะครับสำคัญมากด้วย นะฝากด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ข้อต่อมานะครับ อันที่สอง อันที่สอง เพื่อนๆสมาชิกบางท่านนะครับ มีความเชื่อว่าการถ่ายพยาธิให้ไก่นั้นไม่จำเป็นจะต้องทำบ่อยๆ บางท่านนี่ปีหนึ่งถ่ายครั้งหนึ่ง นะครับ หรือบางท่านนี่ จนจะเลี้ยงออกชนค่อยมาถ่ายครั้งเดียว อันนี้ไม่ใช่พูดขึ้นมาลอยๆนะครับ มีจริงๆนะครับ มีจริงๆ มีหลายท่านด้วยนะครับ เพราะเพราะท่านอาจจะมีความเชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้แหละนะครับผม เพียงแต่ว่าท่านจะรอจะรอตอนจะออกชนแล้วค่อยมาถ่ายค่อยมา ฆ่าพยาธิแต่จริงๆแล้ว พยาธิเนี่ยเป็น เป็นปรสิตตัวหนึ่งที่ ที่สำคัญมากที่ผมมองว่าเป็น อันตรายมากๆนะครับ มีความสำคัญไม่แพ้กับการทำวัคซีนเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะพยาธิเนี่ยถ้าอยู่ในร่างกายของ ของไก่มากๆนะครับ อาหารที่เราป้อนให้ไก่เข้าไป พยาธิก็จะเอาไป แทนที่ไก่จะได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไก่อาจจะได้รับแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน้อยมาก ทีนี้ผลกระทบมันเกิดกระทบยังไงทำให้ไก่ของเรานั้นเจริญเติบโตช้า นะอาจจะเป็นแค่แกรน อ่าหรือเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ นี่นะครับ พอโตขึ้นมาก็ไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรง นี่นะครับนอกจากนี้เนี่ยไอตัวพยาธิพวกนี้ที่อยู่ในร่างกายเนี่ยยิ่ง อ่านอกจากจะแย่งอาหารไก่ของเราแล้วเนี่ย มันยังสามารถที่จะทำให้เกิดโรคอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ เช่นเวลามันขึ้นตานะครับพยาธิขึ้นตา อาจจะทำให้ไก่ของเรานั้นเป็นหวัด เห็นไหมครับโรคที่ตามมา เป็นหวัดโดยที่ไม่ได้รับเชื้อโรคนะครับ แต่เกิดจากพยาธิ อืม นะครับหรืออาจจะทำให้ไก่ของเรานั้นเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นตาบวมซึ่งเกิดจาก จากไอ้พยาธิมันไปกินเยื่อเยื่อบุตาเยื่อแก้วตาเนี่ย นะครับแล้วทำให้ไก่ของเราเนี่ยเป็นเม็ดมะขามเทศ เกิดขึ้นมาอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไก่ของเรา ไม่สบายได้นะครับเพราะฉะนั้น การถ่ายพยาธิการฆ่าพยาธิเนี่ยผมถือว่าสำคัญมากอีกข้อหนึ่งนะครับจริงๆแล้วถามว่า สามารถฆ่าพยาธิได้ตั้งแต่ช่วงไหน นะ ตอนไก่ของเราเกิดมาใหม่ๆยังไม่ต้องถ่ายก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไก่ของเราเนี่ยมี เกิดมาได้อายุประมาณสักเดือนครึ่งหรือประมาณสี่สิบห้าวัน ท่านควรที่จะถ่ายพยาธิได้แล้ว นะครับเหตุผลอ้าวทำไมถึงรีบถ่ายจังนะครับเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะลูกไก่ตอนเล็กๆเนี่ยถ้าถ้า ใครที่เลี้ยงไก่ ที่อยู่บนดินนะครับบางท่านอาจจะอยู่อยู่ในในคอกในเล้าข้างบนอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ใครที่เลี้ยง อยู่กับดินอยู่กับทรายนะครับในดินในทรายจะมีพยาธิ เวลาไก่จิกกินอาหารเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้จิกเฉพาะในในรางข้าว นะครับเขาจะมีคุ้ยเขี่ยดินตามธรรมชาติของไก่ เนี้ย ในดินพวกนี้มันจะมีไข่พยาธิไก่ของเราก็จะกินเข้าไป แล้วพยาธิพวกนี้ก็จะไปฟักตัวใน ในตัวไก่ นะ ถือว่าอันตรายมากนะครับถือว่าสำคัญมากนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกอีกข้อหนึ่งด้วยนะครับ อ่า ข้อต่อมานะครับข้อต่อมา ตัวนี้ก็ อ่าสำคัญไม่แพ้ ข้ออื่นๆเลยนะครับ ผมเห็นสังเกตเห็น เพื่อนสมาชิก หลายซุ้มหลายฟาร์มเลยนะครับ ก็คือท่าน แช่ยาแก้หวัด ในน้ำ นะครับให้ไก่กินทุกวัน นะครับ อันนี้ผมก็มองว่าเป็นเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะครับเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือท่านอาจจะแช่ วิตามิน หรือยาแก้หวัดอะไรต่างๆเนี่ยแช่ในน้ำให้ไก่กินเนี่ยทุกวัน จริงๆแล้วนะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำ หรือแช่ให้กินทุกวันอย่างนั้นนะครับท่านลองคิดดูนะครับ ถ้าท่านเนี่ย กินยาทุกวัน ท่านคิดว่าสุขภาพของท่านจะเป็นอย่างไร อ่าหรือท่านเนี่ยกินวิตามินทุกวันเลย นะครับกินวิตามินเข้าไปทุกวันแล้วก็กิน ยาแก้หวัดทุกวัน ท่านคิดว่าสุขภาพร่างกายของท่านจะเป็นอย่างไรครับ นะให้ท่านคิดถึงหลักความเป็นจริงนะครับจริงๆแล้วน้ำที่ดีนะครับที่เอาให้ไก่ก็คือน้ำสะอาดนี่แหละ นะครับน้ำสะอาด นะท่านไม่จำเป็นที่จะต้องให้วิตามินทุกวันเพราะวิตามินนั้น ถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นนะครับก็เป็นธาตุอาหารที่จำเป็นตัวหนึ่ง นะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นไม่ได้จำเป็นที่จะต้องให้กินทุกวัน นะ เขาเรียกว่าอะไรครับให้กินน้อยๆนะครับให้กินน้อยๆบางคนบางท่านนี่โอ้กินทุกวันกินตั้งแต่เล็กจนโต นะครับ อ่า แล้วถามว่าท่านให้กินแล้วไก่ยังเป็นหวัดอยู่ไหมนะครับ สุขภาพร่างกายไก่ยังอ่อนแอไหมนะครับ อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยจริงๆน้ำที่ดีต้องน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่า อย่ากินยาให้เป็นอาหาร แต่กินอาหารให้เป็นยา เนี่ยนะครับ จริงๆถ้าท่านทำวัคซีน ถ้าท่านฆ่าพยาธิ ถ่ายพยาธินะครับ น้ำเนี่ยท่านไม่ต้องไปแช่วิตามินให้กินทุกวัน แต่ถามว่าให้กินได้ไหมได้ครับ อาทิตย์หนึ่งอาจจะให้กินสองวันสามวัน พอแล้วครับ อ่า เพราะไก่ก็จำเป็นที่จะต้องกิน ผมไม่ได้ปฏิเสธว่าวิตามินไม่จำเป็นนะครับ อ่า อันนี้ก็ฝากไว้ด้วย ซึ่งถ้าถ้าท่านกิน กินยาให้เป็นอาหารเนี่ย ท่านลองลองกินดูนะครับ ท่านกินวิตามินทุกวัน กินยาแก้หวัดทุกวัน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ไก่ก็เหมือนกันนะครับ ไก่ก็เหมือนกัน ไก่ก็ เขายิ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอายุสั้นกว่าเรานะครับ อายุสั้นกว่าเรา แล้วยิ่งให้กินทุกวันอย่างนั้น นะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าเกิดว่าผม พูดผิดไปนะครับ พูดผิดไป ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าในในสิ่งที่มุมมองของผมเนี่ย ผมมองว่ามัน อ่ามันยังไม่ถูกต้องนะครับ ก็อยากจะมา อ่าบอกต่อมาเล่าต่อ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆสมาชิกโดยเฉพาะมือใหม่ นะครับ ได้ ได้ปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับสำหรับท่านที่กำลังจะเลี้ยงไก่ นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ